ขณะเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมเรื่อง เก็บกู้ทุ่นระเบิดเราก็ยังเจอต่อเนื่องนะครับสำหรับพื้นที่ตามแนวชายแดน
ใช่ครับช่องอานม้าน้ำยืนอุบลราชธานีเมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมาทีแม็กบอกว่าเจอนะครับเจอด้วยกันทั้งหมดห้าทุ่นแต่เขายืนยันว่าห้าทุ่นที่พบเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดเก่าสมัยเวียดนามที่มันตกค้างเป็นทุ่นระเบิดแบบสังหารบุคคลแบบแรงระเบิด พี เอ็ม เอ็น ผลิตจากสหภาพโซเวียตเดิมแล้วก็เจอบริเวณฐานพลันแต้ใกล้กับช่องอานม้าแล้วก็ยืนยันนะครับว่าทหารไทยเราเนี่ยเก็บกู้ฝ่ายเดียวกัมพูชาเขาไม่ได้ช่วยนะตรงเนี้ย เราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่น้ำยืนครับนางสาวจันทีสุขเจริญบอกว่าถึงแม้นะว่ามันจะเป็นทุ่นระเบิดเก่าตั้งแต่สงครามเวียดนามเนี่ยแต่ก็เชื่อว่ามันใช้ได้แล้วก็เชื่อว่าเขมรไม่มาช่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดแน่นอนไม่มีทางหรอกเพราะถ้าจริงใจเนี่ยมาตั้งนานแล้วแล้วก็เชื่อว่าพอเราตรวจเจอตามแนวชายแดนใกล้กับช่องอานม้าเรื่อยๆเดี๋ยวต้องเจออีกเพราะยิ่งไทยเราเก็บเดี๋ยวก็จะแอบเข้ามาวางอีกประชาชนบอกอดสงสารทหารไม่ได้เพราะสุดท้ายเหมือนกับว่าเราก็บังคับกดดันเขาไม่ได้เลย
อืม แล้วมันไม่ใช่เฉพาะไอ้เรื่องวางระเบิดอย่างเดียวไอ้พวกระบงระเบิดหรือหัวรบหรือลูกกระสุนปืนใหญ่ที่มันตกลงมาฝั่งพื้นที่การเกษตรของเราในช่วงที่มีการปะทะกันก็ยังหากันไม่ครบเลยนะ
และทุกวันนี้ค่ะชุด อี โอ ดี ก็ยังไปทำงานอยู่นะคะเวลาชาวบ้านไปเจอพวกวัตถุต้องสงสัยที่มันตกอยู่ใกล้บ้านบ้างตกอยู่ในพื้นที่การเกษตรเขาก็ต้องแจ้งอ่ะให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เชี่ยวชาญให้เจ้าหน้าที่เฉพาะทางเข้าไปดูอย่างเนี้ยเป็นแท่งอย่างเงี้ย
อืม
วางอยู่ตรงทุ่งอ่ะ มันไม่ใช่แล้วล่ะ
อ๋อ
ชาวบ้านเขาก็เลยต้องแจ้ง อี โอ ดี เข้าไปดูนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็ไปดูตามที่รับแจ้งที่บ้านภูมิสรออำเภอกันทรารักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ แล้วเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันมันฝังอยู่ใต้ดินนะคะเจ้าหน้าที่เขาเอาขึ้นมาแล้วก็เอายางรถยนต์เนี่ยครอบเอาไว้แล้วก็ด้วยความที่พื้นที่ใกล้ๆอ่ะมันยังมีบ้านเรือนประชาชนอยู่แล้วก็มีคอกวัวคอกควายก็แจ้งไปยังชาวบ้านว่ามันอาจจะได้รับผลกระทบกระเทือนนิดนึงนะแล้วก็ชาวบ้านเข้าใจค่ะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยจุดระเบิดแล้วก็ทำลาย
พบกระสุนปืนใหญ่ตกในทุ่งนานะคะซึ่งตอนนี้ค่ะก็ได้เข้ามาดำเนินการนะคะและอยู่ระหว่างเตรียมที่จะทำลายวัตถุระเบิดค่ะ
เจ้าหน้าที่เคลียร์เรียบร้อยนะคะคุณวรรณาเขาเป็นเจ้าของที่นาค่ะเล่าให้ฟังว่าวันนั้นน่ะมากับญาติญาติมีพี่เขยมีหลานเอารถเกี่ยวข้าวเข้ามาเกี่ยวข้าวในที่นาก็แบ่งพื้นที่กันทำงานทีนี้พอรถเกี่ยวข้าวอ่ะเข้าไปถึงจุดนั้นเนี่ย คือรถเกี่ยวข้าวอ่ะกำลังจะเดินไปแล้วไปเหยียบไอ้ตรงวัตถุระเบิดเนี่ยดีที่เห็นกันก่อนก็เลยพากันหยุดรถ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้เขาประสานกับเจ้าหน้าที่ให้ช่วยดูหน่อยยังคิดเลยว่าถ้าหากว่ารถไถมันทับเข้าไปอ่ะอันตรายทั้งครอบครัวแน่ๆ
โล่งอยู่ค่ะนะไอพี่เคยเพิ่นมาเกี่ยวข้าวนะคะบัดนี้เพิ่นเขาไอ้รถเกี่ยวน่ะมันผ่านไปแล้ว แล้วบัดนี้มันสิถอยมาอีก เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นมุมพอดีไงบัดนี้หลานมันเห็นมันก็เลยเฝ้าไปอุ้มขึ้นมาไว้เทิงกันแท่หน้า <laughs> มันมันบ่ได้ปักอิหยังเลยมันนอนอยู่คือรูเลย ตกใจ <laughs> หลานก็เลยอุ้มขึ้นมาไว้เทิงกันแท่หน้าบัดนี้ก็ ต่างคนก็ต่างย้านสั่น
อืม ก็ยอมรับนะคะว่าทุกวันนี้ก็ยังมีความกังวลกันอยู่เพราะว่าพื้นที่นามันกว้าง เจออันนี้ใช่ไหมคะแต่ว่ามันก็ยังมีจุดอื่นที่เขายังต้องทำการเกษตรหว่านปุ๋ยเข้าไปเก็บเกี่ยวซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหลงเหลือตกค้างในพื้นที่อยู่หรือเปล่า
อืม อ๋อ แล้วช่วงนี้ฝนตกด้วยพอฝนตกปั๊บน้ำมันเจิงนองเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าข้างล่างมันมีหลุมหรือว่ามีหัวระเบิดหรือเปล่าคุณผู้ชมครับอ้าวเรื่องระเบิดก็ว่าไปเดี๋ยวรอดูว่ากัมพูชาเขาจะยอมมาเก็บกู้กับเราที่เรายอมแล้วยอมอีกเนี่ยเหลือแค่ห้าจุดจากสิบสามจุดหรือเปล่านะฮะคุณผู้ชมแต่เมื่อวานเนี่ยมันครบร้อยวันที่มีการปะทะกันช่วง
อืม
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาแล้วมีทหารเราสูญเสียมีภาพภาพหนึ่งผู้พันภูมะเขือที่ศรีสะเกษนะครับ จัดพิธีรำลึกถึงวีรชนทหารกล้าที่ยอมพลีชีพเพื่อปกป้อง พื้นแผ่นดินนี้ก็เป็นการรำลึกถึง สิบโทต่อพงพันดวงเป็นทหารกล้าที่ปกป้อง พื้นแผ่นดินสมรภูมิช่องอานม้าอำเภอยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับคนที่เป็นหัวหน้าหน่วยในการทำพิธีรำลึกก็คือพันโทจักริดขุริรังผู้บังคับกองพันทหารราบที่สิบเอ็ดหน่วยชกหนึ่งกองกำลังสุรนารีนะครับก็ยืนไว้อาลัยแล้วก็ให้เพื่อนๆทหารที่ถือว่าแม้จะอยู่คนละสมรภูมิแต่ทั้งหมดคือสหายร่วมรบนะฮะ
ตอนนั้นเนี่ยทหารกัมพูชาก็ยังยืนอยู่ใกล้กับปราสาทตาเมืองทมอยู่เลย สองสามนายยั่วยุตลอด และแม่ก็บอกครับว่ากรณีของปราสาทตาควายเนี่ยหลังจากกัมพูชายึดเป็นฐานที่มั่นแม่รู้สึกเสียใจและผิดหวังมากรัฐบาลไม่เด็ดขาดเลยทหารเนี่ยลูกชายด้วยสู้กันจนตัวตายปกป้องผืนแผ่นดินไทยแต่แม่บอกครับสุดท้ายต้องมาเสียแผ่นดินเพราะรัฐบาลคำที่แม่พูดคือสู้แทบตายสุดท้ายแพ้ปลายปากกา
นั่นแหละ มองเห็น ก็มันมันไม่ไกลกันแค่ประมาณไม่ถึงร้อยเมตรนะ ก็มองเห็นเขาอยู่ เขาก็เดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวนั่นแหละ เขาก็เดินอยู่นั่นแหละไม่มี ไม่ เวลาเขาอยากให้ไทยมองเขาก็ ฟันไม้ป๊อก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 อยู่นะเขาก็ ห่วงสถานการณ์ห่วงกลัว คำสั่งผู้บังคับบัญชาจะสั่งทหารถอย มันถ้าถอยไปก็เท่ากับลูกทหารหารที่ตายไปนะตายฟรี ที่พูดว่าสู้แทบตายแพ้ปลายปากกานะ ก็ไม่อยากให้ให้เป็นอย่างนั้นเสียใจ ถ้าจะพูดไปก็บอกว่าคนไทยไม่เข้มแข็งนะจะบอกให้ ถ้าจะเป็นอย่างนี้เนาะ กัมพูชาไม่มีสัจจะเนาะจะทำยังไงได้จะให้คนไทย
หลังจากนั้นนะคะพลเอกอมฤตบุญสุยาพร้อมด้วยรองนัทพลตรีณัฐศรีอินทร์รองแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเดินทางต่อไปยังอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวของสิบตรีธีรยุทธ์กระจ่างทองค่ะซึ่งสิบตรีธีรยุทธ์เนี่ยเสียชีวิตจากการปะทะที่สมรภูมิช่องตาเท่าเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะทางครอบครัวเองพอรู้ว่าโอ้ผู้บัญชาการระดับสูงเดินทางมาเยี่ยมเยียนครอบครัวเองออกมาให้การต้อนรับนะคะซึ่งทางผู้บัญชาการเนี่ยก็เล่าถึงวีรกรรมความกล้าหาญของลูกชายให้กับครอบครัวของสิบตรีวีรยุทธ์ฟังว่าลูกชายของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเสียสละเป็นอย่างมากเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยทหารกัมพูชาเริ่มแทรกซึมเข้ามาในจังหวัดศรีสะเกษแล้วทางฝั่งของสิบตรีธีรยุทธ์ก็ไปกับทางผู้บัญชาการค่ะแล้วก็เห็นว่าหน่วยทหารราบมีกำลังไม่เพียงพอก็เลยเอาหน่วยตัวเองเนี่ยเข้าไปสมทบแต่ว่าทางกัมพูชายิงอาวุธวิถีโค้งมาตกที่ฐานที่สิบตรีธีรยุทธ์ปฏิบัติงานอยู่ ก็เลยโดนกระสุนเข้าแล้วก็เสียชีวิตให้กำลังใจกับครอบครัวของผู้ตายนะคะแล้วก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจในตัวลูกชายถ้าหากว่ามีอะไรที่ติดขัดอยากให้ช่วยเหลือติดต่อมาที่กองทัพได้เลยกองทัพยินดีที่จะดูแลครอบครัวของทหารกล้าค่ะ
อืม